สวัสดีครับ พบกับผมผกาFree day นะครับพี่ๆครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมได้มากับ พ่อสปายแล้วก็น้องสปายนะครับทุกคนก็ได้อยู่ข้างล่างนนนะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้เนี่ยพาพี่ๆเพื่อนๆมาดู ผมมาดักตะคัดนะครับทุกคน มาไม่ใช่มาดักทิ้งไว้นะครับทุกคนมาดักไว้แล้วก็เราก็ ทำการ อยู่ข้างล่างและอยู่ข้างบนนะครับผมก็ไล่นะครับผมไล่ปลาไปโดนตะคัดนะครับผม ไม่รู้ว่าสำหรับวันนี้เนี่ย เราสามคนเนี่ยจะได้ปลากันเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่ๆนะ นี่ ผมก็ได้เตรียมกระปุกกระเป๋าพร้อมนะครับทุกคน ส่วนสบายก็อยู่ข้างล่างโน้นนะครับผมก็ไปดักตะคัดอยู่นะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ยินเสียงกระรอกนะครับผม แล้วก็ไก่ป่านะครับผมไก่ขันเมื่อกี้นะทุกคนข้างหน้าโน้นไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับทุกคน ก็ได้เดินมา ข้างห้วยในป่าที่นี่ก็ ผักกลุ่มก็มีผักกุดก็มีนะทุกคน ถ้าเราเจอผักเยอะๆเราก็จะเด็ดกลับไปด้วยนะทุกคน โอเคพร้อมแล้วเราก็ ไปดักตะคัดไปไล่ปลากันดีกว่านะครับ ว่า เอาเลขเลยไหม
ไม่เอา
ยัง
เอาหน้ากากมาให้หน่อยดิ
เก็บหน้ากากไว้ไหน อ๋อในยามเหรอ โอเคจับได้เปล่า
โดน
เอาจับได้เปล่า
ไม่จับ
เอา เอาบับ
เอามาดิ
วันนี้ผมก็ได้เดินมาเก็บผักกลุ่มนะครับผมแล้วก็ผักกุดด้วยนะพี่ นี่ ยอดเนี่ยอ้วนมากทุกคน
รอตายไปแล้ว
อ้วนดีนะครับผม ยอดอ่อนดีนะครับ
ถือว่าคุ้มว่ะนะคุ้มอยู่อ่ะ นะ ถ้ามันออกนะมันคุ้มแบบ เฮ้ย ลายเหรอ อร่อยไม่ได้
เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บผักกลุ่มต่อนะทุกคน นี่เลย ร่องรอยข่าวเด็ดก็นานแล้วนะนี่ตรงนี้เลยนะ นี่ เราก็จะเด็ดต่อยอดอ่อนยอดสั้นเลยยอดยาวนะ นี่เลย อันนี้อ่อนดีนะครับ นี่ อันนี้อ่อนมากเลย ผักกลุ่มเอาไปดองอร่อยดีนะครับ เราจะเก็บผักก่อนนะทุกคน หมดเดียว นี่นะครับตอนนี้ผมก็ได้กำใหญ่ๆนะทุกคน รวมไปด้วยผักกุมแล้วก็ผักกูดด้วยนะเนี่ย ยอดอ่อนมาก เดี๋ยวกลับไปใส่ถุงดีกว่านะครับ
มีข้างในเนี่ย
นี่ผมก็ได้ เก็บผักต่อนะทุกคน
เด็กอะไรเยอะเลย ข่าว
ร้อนมากทุกคน
ขอบคุณ ยังไม่เจอ
เก็บมาดิ เดี๋ยวเขาไป โอ้ ติดอยู่ตัวเดียว ปลาหางแดง สองตัว
โอ้ทางข้างบนนี้ก็อีกเยอะเหมือนกัน
นะ
เล็กเดือเยอะทั้งสามตัว
เยอะมาก
ไปหายไปหมดเลย
โอเคเรียบร้อย ดึงได้ปะ
ไหนอ่ะ อีมอมนั่นก็เจอตัวเล็ก
ต้องขึ้นไปดูข้างบนนะ
มีแอ่งตอตะเคียนที่นู้น
แอ่งปลาตะเพียน
แอ่งตอตะเคียนที่เรามาเอา ไอ้ปลามี่เข้าไปพักไอ้นั่นไง
อ๋อ
เราตีแหงเลยพูดไปหมดละ
ดีด
โอ้ดูหมดขึ้นกล้องหมดละ
อ่ะ
หมดขึ้นกล้องหมดละ แกะยาก
หมดเยอะมาก ถ้าไปที่เดิมเนี่ยนะ มันขึ้นไปข้างบนโน้น
เลยไอ้รีสอร์ทมันไปนะ ข้างบนตรงไหน
ทางโค้ง มันจะมีแอ่งสักกี่ทีเท่านั้นอ่ะ ยิ่งขึ้นยิ่งไม่เจอปลาแล้วตรงนั้น
มีแต่หนามล้วนๆ ติดขยะได้ปลาเยอะๆมันก็ขยันอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ปลาเนี่ยสิ หมด
มันตกลงมาล่ะ
บาเราไปแตะมันไม่ได้แตะมันต้องล่วงใส่คนมันหมด
นี่ตอนนี้ก็เหลือแต่ขยะนะครับทุกคน <laughs> เด็ดเด็ดตัวเด็ด
ฝาไม่ปิดเลยฮะ
ปลาไม่กินเลยว่ะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ทำวิธี การดึงออกปลาจากตะขาบก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน และตอนนี้เราก็จะเดิน ไปข้างหน้าต่อนะครับผม เราจะ เข้าไปดู ข้างหน้าต่อก็ถ้ามีแอ่งน้ำถ้ามีปลาเราก็ จะดักตะขาบแล้วก็ทำการ ไล่ปลากันต่อนะตัว อ๋อเมื่อกี้ได้ยินเสียงไก่ป่าขานเนี่ยเยอะมากนะทุกคนแถวๆรอบๆบริเวณนี้นะผมไม่รู้ว่าไก่ป่าเนี่ยขันทำไมนะ
ท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่กับภาพจริง
เราก็ได้มาเจอยอดผักกลุ่มอีกแล้วนะทุกคน เราก็จะเดินกลับไปด้วยนะ ทุกคน นี่เลย แล้วก็
เฮ้ยแกะปลาแกะปลาครับแกะปลาครับ
บ่อยมากทุกคน ไม่รู้นกอะไรนะทุกคน
กระแตแต่แวดพุ
ยอดอ่อนยอดอ่อนเยอะมาก เนี่ยปะ มันดู เนี่ย อ้วนดีนะ นะ ยอดเบลเลอร์เลย ให้มาเด็ดต่อ เอาไว้ผัก ไป ไป Let's go แล้วก็ได้ขึ้นมาดูข้างบนนะผม ไม่มีปลานะครับตอนนี้เรารู้สึกจะเปลี่ยนสถานที่ใหม่นะผม เราไปต่อสถานที่ใหม่นะผมก็ไปเจอพร้อมๆกันที่นู่นเลยนะครับผม โอเคครับพี่ๆครับตอนนี้เราก็ได้มาสถานที่ใหม่แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปไล่ปลานะทุกคน นั่นเลย ไปไล่ปลานะครับ ตอนนี้นะครับพี่ๆครับ น้องสปายก็ได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่งนะทุกคน นี่เลย เดี๋ยวเราจะไปใส่ย่ำกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเก็บผักอยู่นะพี่ๆนะ ปลาที่ดึงออกจากตะคาดเมื่อกี้นะครับผมเนี่ยนี่เลยนะครับ นี่นะ ก็ได้เพิ่มเยอะขึ้นนิดหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเก็บผักดีกว่านะ
มันให้มันเพื่อมันคิดว่ะมันเลยไม่อิดกัน แล้วที่สาม
นี่นะครับทุกคน เราก็จะเด็ดเอากลับไปกินนะครับผมนี่ก็จะเป็นมะเดื่อนะครับผม นี่ ก็จะเป็นลูกเล็กนะครับผมลูกก็ไม่ค่อยใหญ่
ทำยังหายไปเลย
เอาไปดองได้กินพอดีเลยนะครับผมเนี่ย กรอบดีมากทุกคนเนี่ย เนื้อนุ่มดี โอเคเดี๋ยวเรากลับไปเก็บดีกว่านะครับ
เดี๋ยวถึงบ้าน ไม่ได้
ลงมาอยู่นี่แหละ
อ๋อ
เดินไป
โอเคครับพี่ๆครับตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับผมตอนนี้รู้สึกหิวนะครับผมแล้วก็ดักทิ้งตะคาดไว้อย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเราถ้ากินข้าวเสร็จแล้วก็เราก็จะลงไปดูกันนะครับผม เมื่อกี้ปลาขึ้นข้างบนตรงนู้นนะครับพี่ๆครับ
เดี๋ยวป่ามันไว
ใช่
มา ข้าวข้าว เดี๋ยวรอตอนแดดมานะโอ้โห
นี่ โอ้ยนี่ ตอนนี้ก็จะมี ผักนะครับผมแล้วก็นี่นะครับ แล้วก็แตงนะครับผม
กู ลูกมะเดื่อ
กูดมันเดือด แล้วก็พริกปลาร้านะครับทุกคน แล้วก็ปลากระป๋องนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่านะครับ
เรื่องหินไป ป่า น้องแดง กับ อยู่ในป่าไม้ น้ำลึกเลยนะ
ปลาไม่ยอมออกมา
มันวิ่งวนมา
ต้องยอดถึงแล้วมั้ง ทีนี้เช้ามากู ไหว หนูว่าได้นะ
ได้มันได้ตัวกินปลานะ
โอ้ตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้าน
เที่ยวมันดักไว้ เที่ยงคืนแกก็มาเก็บแล้ว มันหายแกอยากหายอะไรปากแล้วแกบอก
อันนี้จะได้ทิ้งอะไรจะดึงออกครับ
มันต้องนอนเฝ้า มันหาย เวลาอยู่บ้านร้อนนะ
ใช่
เนี่ย มืดตึ๊บ
<laughs> หนูใต้ตาก็เหมือนฝนจะตกอ๋อ คืม เมื่อกี้ที่ปลายิงเมื่อกี้ปลากระสูบมีตัวเดียวอ่ะ ไม่ใช่เดินเป็นฝูงอ่ะ
มันต้องมีคู่ดิ
ใช่
ฮะ
เดี๋ยว ได้ปลาชนแหละโดนแล้ว
มันต้องมาเป็นคู่
ไอ้นี่เจอแค่โดนเดียว
เดี๋ยวเสี่ยวไปทำมะกรูดเนาะ
มันบอกว่าไปอะ เฮลก็มาเนี่ย เข้าไปช็อตตลอดเลย
ถ้าจอดบ่านี่ปลาหมดง่ายนะ ในห้วยในลาออก ถ้ายิงปลานี่จะไม่มีแล้ว
เวลาได้ที่แบบ ใบเยอะนี่แดดหาย
โอเคครับพี่ๆครับหลังจากที่กินข้าวเสร็จนะครับผม สปายก็ได้ลงมา ได้ลงไปดูตะคาดอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราก็ พร้อมที่จะดึงขึ้นมานะครับผมเจอแกะปลานะครับผม โอเค มา
เกิน10อยู่
นี่นะครับพี่ๆครับเราก็ได้ทำพิธีไปดึงออกตะขาบเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาทำวิธีแกะปลานะครับทุกคน
ปลาเน่าหมดแล้ว
ข้างบนน่าจะมีอยู่แล้วมั้ง
อ่า
กระสุน
จำได้
ตอนที่พ่อไปไล่นี้เจอป่ะ
เจอ ปากแดง
ปลาช่อนนะ
มันก็น่าจะมีแล้วมัน
นี่นะ
รกตรงนั้น ดงไม้ดงอะไรทั้งนั้นเลย
ดงไม้อะหน้ามีปลากระสูบ กระสูบเผาๆข้างใต้แบบโล่งๆนะ
อืม
แต่ก็มีไม้อยู่อะ กระสูบไม่ชอบ ตามกอไผ่อะ
กดศพนะว่าตัวนี้
เข้าถุงปลาหมดแล้ว
ตาทุ่งปลากระเซิมเลยดิ เนี่ยเพราะ สายใหญ่นะไอ้สายพวกนี้ มันหนูว่ามันหลุดหรอเพราะ ไม่หลุด ก็มันไม่เข้าตะคันแค่นั้น มันเป็นพุ่งเป็นพุ่ง
เข้าทั้งหมด อืม
ตะคันตาเด็กบ่
อืม
บางตัวก็ใหญ่ ไม่สายหน่อยเยอะ สายเนี่ยไม่ค่อยเข้าหรอก
โอเค
รอเอาตะคัดใหม่นะพ่อนะ
มันจะท่วมปุ๊บข้างใน
มันกอหญ้าข้างในด้วยนะ
เป็นเมฆข้างใน
ทางข้างในมันกลับเข้าไปแอ่งมันแล้วมั้ง
เอ๊ะไม่รอไปยิงนะ
ฮะ
เราต้องยิง ยิงขนาดนี้ยังไม่ตายป่านอยู่เทิง
สุดที่ขนาดกระสูบตัวนั้นยังไม่ตายเลยรอยยิงแม่งโอ้โหกู ฉีกแบบครึ่งตัวมันอะ ยังรอดเลย
เนี่ยยิงทะลุกัน
โอ้ยนี่แค่ยิงทะลุเองมันดึงก็มาหลุดแหละ ไม่ใช่มันก็ทอดออกจากเหล็กแล้วก็หลุด แต่กระสุนตัวนี้แบบรอยยิงขาดอะ
โอเคครับพี่เพื่อนก็ตอนนี้นะครับผม เพราะผมถ้า3คนก็ จะขอเดินทางกลับบ้านแล้วนะผมก็สำหรับวันนี้นะผม ไปหาปลาก็ได้ประมาณเท่านี้เองนะครับผมก็ยังน้อยอยู่นะครับผมเดี๋ยวมาหาต่อพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้มาอีกไหมสปาย <laughs> มาอีกไหม <laughs> ดูดิ โอเคนะครับพี่ๆเพื่อนถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนชอบสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์มาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม เดี๋ยวพบเจอกันคลิปใหม่นะผมบ๊ายบายนะครับ
ว่า เดี๋ยวเราไปไกลผกาดนะ ขับรถ